ฮะ ต้วนเจียโซ หืม เรียกพี่ทำไม พี่ พี่ทำ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของพวกเรา เธอเรียกพี่อ้วนๆแบบนี้ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ เมื่อกี้พี่ทำอะไร หืม ทำไมเหรอ ฉันยังไม่หลับฉันรู้นะว่าพี่ทำอะไร แล้วพี่ทำอะไรล่ะ พี่นี่มัน ถ้าเขาหยอดเธอ เธอก็หยอดกลับไปเลยสิ เข้ามาใกล้ๆหน่อยสิ หืม ใกล้เอก มีความลับจะบอกพี่เหรอ เฮ้อ เออ เมื่อเมื่อกี้พี่ทำแบบนี้ไง ผู้เข้าแข่งขันซางจื้อพลิกชนะกลับมาได้ ศูนย์หนึ่ง <laughs> เรื่องดีๆแบบนี้ก็มีด้วยแฮะ ทำพลาดไปแล้ว หนึ่งศูนย์ ที่ฉันทำไปเมื่อกี้ไม่ได้แปลว่าฉันคิดอะไรกับพี่นะ ยังไม่ใช่อีกหรอ งั้นเธอก็เป็นอันธพาลนะสิ ก็พี่เริ่มก่อนนะ งั้นต่อไปเอาแบบนี้ดีไหม ถ้าพี่ทำตัวรุมรามเธอก็ทำคืนบ้าง อืม ถ้าพี่กล้าทำแบบนี้อีก ฉันจะฟ้องพี่ซางเหยียน จะให้พี่ชายมาต่อยพี่หรอ อืม เอาสิ เธอเรียกมาเลย ยังไงสักวันพวกเราก็ต้องเปิดตัวอยู่ดี งั้นสู้เปิดตัวเร็วๆดีกว่า ฉันยังไม่ได้เป็นแฟนพี่สักหน่อย รู้แล้ว พี่ก็กำลังล้างสมองเธออยู่นี่ไง เรามาคุยกันหน่อยสิ เรื่องที่เธอเรียกชื่อเต็มพี่เมื่อกี้นี้ ถ้าแม่ฉันเรียก งั้นพี่ก็อย่าเรียกฉันบ้างก็แล้วกัน ฉันก็คิดว่ามันไม่เหมาะเหมือนกัน ก็ได้ ถ้าเธอไม่อยากเรียกพี่ว่าพี่ ก็แสดงว่าความสัมพันธ์ของพวกเราพัฒนาไปอีกขั้น พี่จะถือว่าเธอกำลังจีบพี่อยู่ แค่เรียกชื่อเฉยๆ ก็นับว่าจีบแล้วหรอ ใช่ พี่ชอบคิดเข้าข้างตัวเองซะด้วยสิ ฮ่า ถึงสักที โอ้ อือ สางจื้อ good job นี่นี่สางจื้อ แฟนมานั่งเรียนด้วยหรอ อยู่เอกอะไรล่ะ เอกซอฟต์แวร์ อยู่ปีหนึ่งเหมือนกันหรอ อืม ชอบแอปเด็กจังเลยนะ ฮะ พวกเราอายุเท่ากัน ช่วยมียางอายหน่อยได้ไหม พี่จะงีบหน่อยตั้งใจเรียนล่ะ อย่ามัวแต่ใจลอย แต่ถ้าเธออยากแล้วก็แจบจุบพี่ก็ได้นะ ฮะ ฝันไปฮะ โอ้ย นักศึกษาที่หลับอยู่ตรงนั้นน่ะ ตื่นมาตอบคำถามสิ นักศึกษาข้างๆ ช่วยปลุกเพื่อนที พี่เจซู พี่เจซู อาจารย์ได้ตอบคำถาม หืม ประเภทของข้อมูลใดที่สามารถใช้เพื่อแสดงจำนวนเต็มไม่รวมเครื่องหมายในนัมพี ยูอินสิบหก คำตอบถูกต้องนั่งลงได้ตั้งใจเรียนด้วย นายมานั่งเรียนเป็นเพื่อนแฟนไม่ใช่หรอ ทำไมถึงตอบถูกล่ะพวกเรายังไม่รู้เลยนะ เคยเรียนมานิดหน่อยน่ะ จะดูช่วยติวหนังสือให้แฟน Good พี่เคยเรียนจริงอ่ะ พี่ไม่ได้หลับกำลังฟังอยู่ หืม พี่ใช้บัตรอาหารของเธอ วันหลังจะเลี้ยงคืนนะ ไม่ต้องหรอก แค่ไม่กี่หยวนเอง ฟรีหรอ อืม ฉันเลี้ยง ดีเลย งั้นคราวหน้าพี่จะมาอีกนะ เธอฝึกงานตอนปิดเทอมด้วยหรอ เพิ่งปีหนึ่งเองนะ ยังไงซะกลับบ้านไป ก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว อีกอย่างแฟนฉันก็ไม่กลับบ้านเหมือนกัน อีกสองเดือนก็จะปิดเทอมแล้ว พี่คะ ฉันไม่อยากกลับบ้านตอนปิดเทอม หืม ฉันอยากฝึกงาน อยากใช้โอกาสนี้ลองดู จะได้ไม่ใช้ช่วงวัยรุ่นไปเสียเปล่า พี่ช่วยพูดกับพ่อให้หน่อยได้ไหม ถ้าตอนปีใหม่พี่โดนเร่งให้แต่งงาน ฉันก็จะช่วยพูดให้ด้วยนะ แฟนปโทของเธอก็ไม่กลับบ้านเหมือนกันสินะ จื๋ย ปิดเทอมแล้วก็รีบไสหัวกลับมาบ้านเพื่อไรไร้สาระ ขนาดคุยผ่านจอก็ยังหน้าแดงเลย ฉันอยากฝึกงาน แฟนเฟิร์นอะไรกัน อย่ามีความรักจนไม่มีหัวคิด เรื่องที่แอบหนีไปหาแฟนออนไลน์ที่เหอตอนม.ปลาย พี่เห็นว่าเธอยังเด็กอยู่ในวัยต่อต้าน ถ้าปิดเทอมเธอกล้าไม่กลับมาบ้าน พี่จะบินไปที่เหอหักขาเลยคอยดู พี่อย่าอิจฉา เพราะว่าตัวเองไม่มีแฟนสิ พี่ชายคนนี้น่ะนะมีแฟนแล้ว เหรอ ช่วยไม่ได้นี่นา ผู้หญิงตามจีบมาตั้งนาน ขืนไม่ยอมตกลงเป็นแฟน อืม ขนลุกสั่นไปทั้งตัว วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม นี่แกเป็นบ้าไปแล้วหรือไง วันๆ เอาแต่ไปขอเงินจากไอ้เด็กสารเลวนั่น จะไปหาเรื่องมันก็เป็นเรื่องของแก แกจะแต่งงานกับมันเนี่ยนะ แกไม่ละอายใจพ่อแกบ้างเลยเหรอ หนูก็แค่อยากทรมานเขาไปทั้งชีวิต นี่แกอยากให้ฉันอกแตกตายเหรอโลกนี้ไม่มีผู้ชายคนอื่นแล้วหรือไง ขืนแกแต่งงานกับไอ้ต้นอะไรนั่นจริงๆ ฉันจะถือซะว่าไม่มีลูกอย่างแก งั้นจะปล่อยให้ต้นเจซูทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอ คิดจะไปมีความสุขกับคนอื่นไม่มีทางซะหรอก เจียงอิง แกอยากให้ฉันโมโหตายหรือไง ขืนแกพูดเรื่องนี้ให้ฉันได้ยินเอก เด็กสารแล้ว เจ้าหนี้ของพ่อเขาเกี่ยวข้องอะไรกับเขาด้วย กฎหมายไม่ได้บอกว่าเราต้องชดใช้หนี้แทนพ่อ ประสาท เลิกงานหรือยัง อืม มีอะไรหรอ ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่มารับคนไปฉลองวันเกิด หืม มารับพี่เหรอ ฉันรอพี่ตั้งนาน พี่ลืมวันเกิดไปซะสนิทเลย หืม อายุเยอะแล้วก็ไม่ชอบฉลองวันเกิดแบบนี้ล่ะ อืม อายุเยอะจริงๆนั่นละ หวังว่าเธอจะยอมแต่งงานก่อนพี่อายุยี่สิบเจ็ดนะ ก่อนพี่อายุยี่สิบเจ็ดตอนนั้นจะยังเรียนไม่จบเลยนะ เธอไม่ปฏิเสธงั้นก็ตามนี้นะ พี่จะถือว่าเธอตอบตกลงแล้ว คนหน้าไม่อาย จีบเด็กแถมยังเป็นเด็กเอาใจยากก็ต้องหน้าด้านแบบนี้ละ พี่ลืมวันเกิดตัวเองได้ไงกัน พี่ซางเหยียนกับพี่เฉียนเฟยไม่ได้มา happy birthday หรอ แต่พวกนั้นวันเกิดตัวเองยังจำไม่ได้เลย ให้มาจำวันเกิดตัวเองเนี่ยนะ อ๋อ ส่งถึงพี่ซางเหยียน พี่รู้ไหมว่าวันนี้คือวันอะไร ทีมต้องชนะการแข่งขันศิลปะดิจิตอล เหลียงจิ้น หัวหน้าทีม ฉางจื้อ เธอช่วยส่งข้อมูลที่เธอทำเสร็จมาให้ฉันหน่อยสิ ได้ เดี๋ยวฉันอัพขึ้นไดรฟ์ให้นะ คุยกับใครอยู่ รุ่นพี่ในคณะหน้า คุยเรื่องการแข่งขันอยู่ หล่อไหม ทัศนคติเป็นยังไง สูงกว่าเธอหรือเปล่า เขามีแฟนแล้ว พี่ก็แค่ถามไปอย่างนั้นเอง ประหลาดคน พี่เคยบอกเธอแล้วใช่ไหม ห้ามมีความรักก่อนวัย ฉันโตตั้งนานแล้วนะ ความรักก่อนวัยที่พี่หมายถึงก็คือ อายุสองคนรวมกันไม่เกินสี่สิบห้าเท่ากับมีความรักก่อนวัย อ๋อ อายุเราสองคนรวมกันได้สี่สิบพอดีเลยแฮะ งั้นฉันรออีกหน่อยดีกว่า หืม อีกสามปีครึ่ง ฉันก็หาคนที่อายุเท่ากัน ทำไมจะต้องคบกับคนที่แก่กว่าฉันตั้งเยอะด้วยล่ะ อ๋อ พี่ชายฉันโทรมาแน่ รับแล้ว เปิดลำโพงให้ทีสิ อือ วันนี้วันเกิดเหรอ Happy Birthday นะเพื่อน จะสามสิบแล้ว ยังไม่มีแฟนอีกจะบอกให้นะฉันน่ะ แค่นี้นะ เฮ้เฮ้เดี๋ยวสิ น้องสาวฉันให้ของขวัญวันเกิดแล้วใช่ไหมะ อืม อันนั้นฉันให้เองละ เออ จริงสิ นายเคยเจอแฟนน้องสาวฉันหรือยัง แฟนงั้นเหรอ ฉันเคยเล่าให้นายฟังแล้วไง เหมือนว่าจะเป็นนักศึกษาปอโท อ๋อ เหมือนว่าจะเคยเจอแฮะ เป็นคนยังไงยายเปียกหลงหน้าดูเลย ถึงกับทะเลาะกับฉันเพราะมันเชียวนะ บอกว่าจะอยู่ที่เยเหอตอนปิดเทอมให้ได้ ป่าพี่ขา เอ่อ นั่นใช่เสียงน้องสาวฉันหรือเปล่าพวกนายอยู่ด้วยกันเหรอ พี่วางสายไปได้แล้ว เดี๋ยวก่อน ต้นเจซูนายอยู่มากกว่าฉันใช่หรือเปล่า ทำไม แฟนของซางจื้อก็อยู่มากกว่าฉันเหมือนกัน เอิมอายุเท่าฉัน หา นายอย่าบอกนะว่า ไม่ใช่นะไม่ใช่เด็ดขาดเลยคิดอะไรของพี่เนี่ย พี่ยังไม่ทันพูดอะไรเธอก็ปฏิเสธแล้ว พี่พูดแบบนี้ใครก็เดาออกทั้งนั้นแหละวันนี้เป็นวันเกิดของพี่เจโซฉันก็เลยชวนเขาไปกินข้าวใครจะไปใจจืดใจดำเหมือนพี่ยังมีหน้ามาพูดอีกว่าของขวัญที่ฉันซื้อตัวเองเป็นคนให้น่ะ ลูกผู้ชายวันเกิดอะไรกันไร้สาระงั้นพวกนายไปกินข้าวเธอกินเสร็จก็รีบกลับล่ะแค่นี้นะ แฟนอะไรกัน นักศึกษาปอโทพี่ไปสอบตอนนี้ยังทันไหมนะ ไม่อย่างนั้นจะบอกพี่เธอว่ายังไงล่ะบอกไปว่าเธอเลิกกับเด็กปอโทคนนั้นแล้วมาคบกับพี่ดีไหม ฉันไปคบกับพี่ตอนไหนกัน เธอบอกพี่ชายไปสักขนาดนั้นแล้วยังจะไม่ยอมรับอีกเหรอว่ารู้สึกดีกับพี่ แล้วฉันจะซ่อมนักศึกษาปโทจริงๆไม่ได้หรือไง พี่จบแค่ปริญญาตรีนี่นา พี่ขอถามอะไรหน่อยสิ อะไรหรอ ไม่รู้สึกอะไรกับพี่สักนิดเลยหรอ ก็รู้สึกนิดหน่อย โอเค แค่นี้เองเหรอพี่ต้องพูดว่าฉันชอบพี่แต่ไม่ยอมรับและยังพี่ตามจีบทุกวันอะไรพวกนี้เซ่ ก็เธอบอกว่านิดนึงไม่ใช่เหรอก็คงไม่ถึงขั้นคบกันได้ละมั้ง แล้วถ้าฉันไม่ตอบตกลงไปเรื่อยๆล่ะ งั้นเธอก็รอเจอพี่ตามจีบทุกวันได้เลย ชาตินี้เธอคงมีความรักได้แค่ครั้งเดียวแล้วล่ะ ดังนั้น อะไรที่สาวน้อยคนอื่นมี จีจือของเราก็ต้องมีเหมือนกัน